สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวทะเลนะคะ ที่ Bournemouth พาลูกตะลอน EP 3 นะคะ วันนี้เราจะไปทะเลนะคะ กับพี่เล็ก มีพี่เล็ก มีติ๊ก แล้วก็มีแอนโทนีนะคะ ก็มาที่ทะเล Bournemouth นะคะ ใช้เวลาขับรถประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะคะ จากเรดดิ้งมาถึงที่นี่นะคะ ติ๊กมากับพี่เล็กแล้วก็แอนโทนีนะคะ ส่วนเคที่ไปโรงเรียน บรรยากาศดีมาก ฮัลโหล แอนโทนี ฮัลโหล ฮัลโหล แอน แอนโทนีตักทรายเร็ว ไปไหนลูก จะเล่นน้ำเหรอ ฮะ หนูจะเล่นน้ำเหรอ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน ผมมาเที่ยวทะเลครับ วันนี้อากาศดีนะคะ 28 องศา วันนี้เป็นวันพุธคนเลยไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่คงจะแบบเต็มหาดเลยอะ ทะเลสวยนะคะ อันนี้จะเป็นทะเลคนละที่กับที่ติ๊กไปเก็บหอยนางรมแล้วก็คะน้าทะเลนะคะ นึ่งข้าวเหนียวหมูย่างตำแจ่วแล้วก็เอาผลไม้มากินอยู่ชายทะเลนะคะ
Strawberry?
มีสตรอเบอรี่
Cherry?
มีเชอร์รี่ด้วย แล้วก็บรรยากาศ สวยๆนะคะ ริมทะเล ไปไหนก็ไม่ลืมข้าวเหนียวนะคะ ลูกอีสานไปไหนต้องมีข้าวเหนียว
บึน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  นี่ บึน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 
ครับ แอนโทนีต้องทาครีมกันแดดนะ
นี่เห็นไหม
ไม่ยอมใส่เสื้อ นั่งพับเพียบเล่นทรายดีแท้เนาะแอนโทนี <laughs> นั่งพับเพียบเล่นทราย
ขเมน้อยขเมน้อย
หนุ่มเขมร
หนุ่มเขมร
หมดแรงแล้ว ของกินเยอะมาก
มาสองคนของกิน
เออ มาสองคน <laughs> ของกินเหมือนไปทำสงคราม
ยังไงจะบายยัง
ยัมมี่ สบายแท้เนาะ
ฮะ เอาอะไร
จะเอาน้ำแอปเปิ้ล
เอานี่เหรอ ตัวนี้
Yes ไปหาป้าเล็กดิ <laughs> โอ้แอนโทนีคลื่นใหญ่มาก Run. โอ้